ดาราการ์ตูน
ตอนเจ้าพ่อเพลงรัก
ฉายาเจ้าพ่อเพลงรัก จริงๆ ไม่ได้แต่งแต่เพลงรักอย่างเดียวใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วแต่งหลายอย่างมากเลยครับหลายแนวมากให้เพลงให้กำลังใจเพลงสามัคคีเพลงอะไรพวกนี้นะฮะแต่ว่าคนอาจจะรู้จักกับเพลงรักมากหน่อย
แล้วได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเยอะแยะอะคะ ถึงได้มีเรื่องให้แต่งเพลงเยอะขนาดเนี้ย
อุบัติเหตุฆาตกรรม มีแต่ข่าวน่ากลัวทั้งนั้นเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ๊ยพบเด็กทารกทิ้งอยู่ในถังขยะคาดแม่วัยใสท้องไม่พร้อมโอ้โห เป็นเด็กยังไม่ทันโตเลยรีบมีลูกซะละ น่าสงสารจริงๆเฮ้ยใช่แล้วต้องแต่งเพลงนี้เลย
ข่มใจเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้ หากอารมณ์เธอพลุ่งพล่านขึ้นเมื่อใด จงจำเอาไว้
การแต่งเพลงนะครับก็เหมือนกับการ เล่าเรื่องนะครับครับแบบฝึกหัดแรกของการเป็นนักแต่งเพลงนะครับก็คือต้องฟังเพลง
สบายมากค่ะ แอนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว วู้ฮู้ฮู้ชอบมากเลยค่ะ เพลงนี้มันมากเลยค่ะพี่บอย
ดีครับ พอฟังแล้วนะครับก็ต้องลองมาวิเคราะห์ดูว่าในโครงสร้างของเพลงทุกเพลงที่ฟังเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเช่นมีท่อน verse มีท่อน pre chorus มีท่อน chorus ซึ่งท่อนเหล่านี้มันจะทำหน้าที่แตกต่างกันพอเราวิเคราะห์พวกนี้บ่อยๆมันก็จะทำให้เรารู้ว่านักแต่งเพลงคนนี้เขาใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ในโครงสร้างนะมันก็จะทำให้เราเข้าใจในเรื่องการแต่งเพลงมากขึ้นครับ
เพราะค่ะ เนื้อหาก็ดี ท่อนฮุกก็เลิศ วิเคราะห์เสร็จแล้วทำยังไงต่อบ้างคะ
ก็ในช่วงแรกๆนี้นะครับก็ฟังเพลงเหล่านี้เยอะๆแล้วก็วิเคราะห์แต่ละท่อนพอวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาเขียนลงสมุดนะครับแล้วก็ทำอย่างเงี้ยสักวันหนึ่ง20
โห โห
เพลงนะครับทำไปสัก3 เดือนแน่นอนเลยว่าหลังจากนี้3 เดือนน้องจะต้องเข้าใจโครงสร้างของการแต่งเพลงมากขึ้นอย่างท่วมท้นเลยนะครับ
อืม ดาราการ์ตูน